ว้าว วันนี้เรามาพักผ่อนกันค่ะท่าน
Ja. Heta duschen
มีห้องน้ำ ว้าว มีอ่างอาบน้ำด้วยค่ะท่าน อืม งามอร่ำตา
Så ja.
<laughs> ว้าว
Den här kör.
อืม
Ja, det är okej.
โอ้
Skitiga fönster.
สะพานท่าน สะพานไปที่ โชเปนฮามอะไรจริง ดัน
Fan, vad är det?
ไปที่เดนมาร์กอะท่าน
Och kan vara. Ja, det är bron är ju där.
อืม สะพานไปที่ ฝั่งข้างโน้นนะท่าน เห็นไหมสะพาน เดนมาร์กสวีเดนนะท่าน ปึ๊บ ขยายดู ปึ๊บ สะพานค่ะท่าน สะพานจาก สวีเดนไปที่ เดนมาร์กค่ะท่าน กรุงโคเปนเฮเกน
Tror du också bara någonsin?
ถ้าเป็นภาษาสวีเดนก็ โชเปนฮาม
Blockerade.
โชเปนฮามเดนมาร์กท่าน สวย นี่ขยายให้ดูนะท่าน ป้าติโต อ๋อว่าไป ไปเนาะ เออ คนตัวน้อยๆน้อยๆน้อยๆ <laughs> มุมนี้ โอ้ คักอยู่ท่านเลย อืม อ่ะ ตอนนี้ก็ มีให้ดูแค่นี้ท่าน <laughs> แล้วก็มาเที่ยวกัน คลายเครียดกันท่าน ทำงาน แล้วก็ต้องมีวันพักผ่อนนะท่าน <laughs> เออ
Jag kan väl gå och sova va?
อ่า การทำงานของเรา ก็สิ้นสุดกันแล้วท่านเอ้ย เหนื่อยก็พัก หายเหนื่อยก็ทำงานต่อท่านนะ
Jag bara filmer.
อย่าพากันฝืนเด้อ ทำงานไป คนไหนมีแรงก็ทำไปท่าน ก็น้อยแรงไม่ถึงแล้ว เหนื่อย <laughs> นี่นี่ <laughs>
Ska vi gå på toa eller så gör det?
เนี่ยเฮวินก็ทั่ว เนี่ย
Ska jag så.
ก็น้อยเข้าห้องน้ำกันเลย ป้าดีโทที่ทาง กะละมังปิ๊บ <laughs> โอ้ย เนาะ
Det är live eller?
นาย
Vi tar paus.
วิดีโอวิดีโอ
Pausa.
วิดีโอ อืม ตอนนี้ก็ปึ๊บ <laughs> เอาว่ายายผ้าคือใส่แต่เสื้อเก่าๆว่าแม่นเด้อพี่น้อง ข้าน้อยมักสีชมพู มีอยู่หลายตัวพี่น้องเสื้อสีสามสี่ตัว <laughs> ก็น้อยมักสไตล์นี่นะ มักไผมักมันเนาะพี่น้องนะ คลิปนี้ก็ bye bye <laughs> ตอนนี้ Hotel Scandic อะไร
Scandic.
เนี่ย เรามาพักที่
Triangeln.
Hotel Scan Scandic มาเที่ยวค่ะท่าน คลิปนี้ก็ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดู เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนท่าน <laughs> ว่าจะเดินไปข้างนอก เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูท่าน ว่ามันจะม่วนบ่ เอ้ย เฮ็ดงานเบิดปีเบิดชาติเนาะพี่น้อง ยามพักก็พักนะเว้ย <laughs> ไปวันได้พักก็ไปพักนะท่านนะ อย่าเอาชีวิตไปเสี่ยงกับงานมากเด้อท่านเด้อ เหนื่อยก็พัก อย่าอะไรมันเยอะ คลิปนี้ก็เอา ไว้ซ้ำนี่ละท่าน ขอบคุณหลายๆที่ติดตามนะคะ แต่ยายพาจะพาออกไปเที่ยวข้างนอก มันหนาวตอนนี้ <laughs>